สวัสดีครับ วันพฤหัสบดีที่ สิบ มิถุนายน วันพฤหัส เราอยู่ในพระธรรมแมทธิวบทที่ หก ครับ ต่อเนื่องมาจากเมื่อคืน ในรอบนมัสการ ในรอบนมัสการเมื่อคืนใช่ไหมครับ มีปัญหาเรื่องของไมโครโฟน แล้วก็ เรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ต ทำให้ช่วงท้ายๆต้อง ไม่สามารถถ่ายทอดสดได้ แล้วก็หลังจากนั้น เราถ่ายทอดสดช่วงเวลาแรป กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แต่ไม่ได้ทำการบันทึกไว้ในในหน้า Facebook ก็ devotion วันนี้ก็ต่อเนื่องมาจากรอบนมัสการเมื่อคืน ผมใช้ไมโครโฟนตัวนี้ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไหม เปลี่ยนตัวใหม่ เบาใช่ไหมฮะ ผมจะทำยังไงดี โอเค แป๊บนึงนะ ไหมครับ ฮัลโหลได้ยินเสียงไหม ไม่โอนะ ถ้าเป็นแบบ มันจะมีเสียงเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่าจะพยายาม เดี๋ยวหลังจากนี้จะออกไปซื้อไมโครโฟนใหม่ <laughs> ให้ นะครับผมขอเปลี่ยนเป็นบลูทูธขอใช้ตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเคอ๋อสีน้องโทรมาใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกรับสายโทรกลับหลังจากนี้นะ โอเค เออเป็นการถ่ายทอดสดที่สนุกดี ขอบคุณครับสี เดี๋ยวหลังจากนี้โทรกลับนะครับ โทรมาตรงกลางพอดีเลย <laughs> โอเค แมทธิวบทที่หกครับ ได้ครับพี่ยีเดี๋ยวจะรีบทำครับ แมทธิวบทที่หกข้อที่ยี่สิบสองแล้วก็ข้อที่ยี่สิบสามต่อเนื่องจากคำเทศนาเมื่อคืนนะครับ ตาเป็นประทีปของร่างกาย เหตุฉะนั้นถ้าตาของท่านปกติ ทั้งตัวก็พลอยสว่างไปด้วย แต่ถ้าตาของท่านผิดปกติ ทั้งตัวของท่านก็พลอยมืดไปด้วย เหตุฉะนั้นถ้าความสว่างซึ่งอยู่ในตัวท่านมืดไป ความมืดนั้นจะหนาทึบสักเพียงใดหนอ โอเค เอ่อเป็นข้อคัมภีร์ที่สวยงามมากครับ ในข้อยี่สิบสองและข้อยี่สิบสาม แต่การจะเข้าใจข้อยี่สิบสองและข้อยี่สิบสามได้นั้น เราต้องไปอ่านบริบทในข้อที่สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดข้างบน แล้วก็ยี่สิบสี่ข้างล่าง พระเยซูกำลังพูดถึงเรื่องของการให้คุณค่า อืม และมันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากสำหรับชีวิตคริสเตียนที่ระบบการให้คุณค่าของเรากับระบบการให้คุณค่าของพระเจ้าจะเป็นแบบเดียวกัน อืม การเห็นคุณค่าแบบเดียวกันกับพระเจ้า หรือการเห็นคุณค่า การเห็นความสำคัญของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเหมือนกันกับพระเจ้า มันทำให้ชีวิตคริสเตียนของเรานั้นปลอดภัย เพราะว่าบ่อยครั้งปัญหา หรือว่าสาเหตุที่ทำให้เรานั้นเจ็บปวด มันมันเกิดจากเรากับพระเจ้าเห็นเรื่องเดียวกันนะแต่ให้คุณค่าไม่เหมือนกัน มองแบบเดียวกันมองเห็นแบบเดียวกันแต่ว่าการให้คุณค่าหรือความสำคัญระหว่างเรากับพระเจ้าไม่เหมือนกันผลลัพธ์ที่ได้ก็คือฝ่ายเราตัวเรานี่แหละที่เจ็บปวด ไม่ใช่พระเจ้า ยกตัวอย่างเช่น พระเจ้ามองดูที่โสโดมกับโกโมราแล้วเห็นว่าเป็นสถานที่ที่มันเต็มไปด้วยการอธรรมใช่ไหมครับแต่โลทมองดูที่โสโดมและโกโมราและเห็นว่าเมืองนั้นสวยงามเหมือนกับสวนเอเดน เห็น โลทก็เห็นพระเจ้าก็เห็นแต่การให้คุณค่าไม่เหมือนกัน โลทเห็นว่าโสโดมโกโมรานั้นสวยงาม ผลลัพธ์ก็คือ เขาให้คุณค่าเมืองนั้น เขาให้คุณค่าสิ่งที่อยู่ที่นั่นด้วยสายตาตามฝ่ายธรรมชาติ การให้คุณค่าของเขากับการให้คุณค่าของพระเจ้าไม่เหมือนกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเหมือนอย่างที่พระเยซูพูดไว้ในข้อที่ยี่สิบเอ็ด ใจ สมบัติอยู่ที่ไหน ใจอยู่ที่นั่น สมบัติอยู่ที่ไหนใจอยู่ที่นั่น ในเมื่อโสโดมและโกโมรามีค่าใจของเขาก็อยู่ที่นั่น ตัวของเขาก็ไปอยู่ที่นั่นด้วย สิ่งที่ตามมาคือความเจ็บปวด เพราะเนื่องจาก การให้คุณค่าไม่เหมือนกันกับพระเจ้า เห็นไหมเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ ที่ที่ผู้ จะมีระบบการให้คุณค่าเหมือนกับพระเยซูเหมือนกันกับพระเจ้า พระเยซูบอกว่าในข้อที่ยี่สิบสองและยี่สิบสามตาที่ปกติ ตาเป็นแสงสว่างของร่างกายเหตุฉะนั้นถ้าตาปกติตัวก็พลอยสว่างไม่ได้ ตาตัวนี้เอาแต่พูดถึงระบบการ ปกติ เป็นการเห็นแบบเดียวกับที่พระเจ้าเห็น ตาปกติคือการเห็นแบบเดียวกับที่พระเจ้าเห็น เห็นและให้คุณค่าแบบเดียวกันกับพระเจ้า โอเคเห็นและก็ให้คุณค่าแบบเดียวกันกับ ตา เป็นเหมือนตาในฝ่ายวิญญาณที่เห็นคุณ สิ่งต่างๆแบบเดียวกันกับพระเจ้า และนั่นเป็นสิ่งที่มีค่ามันเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ เมื่อเวลาที่เรานั้นใช้ชีวิตอยู่ในพระคุณของพระเจ้า ค่อยเปลี่ยน การให้คุณค่าแต่เดิมเราเรามีระบบการให้คุณค่าเหมือนกับสิ่งที่โลกนั้นมีซึ่งเป็นสิ่งที่ชั่วคราวและเป็นสิ่งที่มีเงื่อนไข แต่เมื่อเวลาที่เรานั้น ใช้ ในพระคุณของเรามีการสามัคคีธรรมกับพระเจ้ามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า นั้นทำงาน ชีวิตของเราเปลี่ยนระบบการให้คุณค่าของเราแต่เดิมเป็นเหมือนของโลกกลายเป็นระบบการให้คุณค่าตามแบบอย่างของพระเจ้า เห็นและให้คุณค่าเหมือนกับพระองค์ ตาที่ปกติ ตัวก็สว่าง ในข้อสองถ้าตาของท่านปกติทั้งตัวก็พลอยสว่างไปด้วย เมื่อเวลาให้คุณ ต่างๆผู้คนทั้งสถานการณ์และก็สิ่งของ สิ่ง เหมือนกันกับพระเจ้า พฤติกรรมและลักษณะนิสัยของเราก็เป็นไปตามแบบอย่างของพระเจ้า ตาที่ปกติตัวก็สว่าง ผู้คนรอบข้าง ได้กินผลของความสว่างเขาได้เห็น พระเจ้าออกจากชีวิตของเรา ในทางตรงกันข้ามในข้อที่สิบสาม ถ้าตาของท่านผิดปกติตัวของท่านก็พลอยมืดไปด้วย โรด โรดมองเห็นในฝ่ายธรรมชาติ ใช้ชีวิตในฝ่ายธรรมชาติตาที่มองเห็นตามฝ่ายธรรมชาติ เดินด้วยตาตามฝ่ายธรรมชาติ อาจจะเห็นในฝ่ายธรรมชาติ ในฝ่ายวิญญาณ เราไม่เห็นเหมือนอย่างที่พระเจ้าเห็น โรดไม่ได้เห็นเหมือนอย่างที่พระเจ้าเห็น ผลก็คือตาที่ผิดปกติ ตัวก็เต็มไปด้วยความมืด สิ่งที่ออกมาจาก จากตัวที่เต็มไปด้วยความมืดก็แค่ตัวเก่าของเรา ผู้คนรอบข้างก็เจ็บปวด ใช่ไหมครับประเด็นก็คือ การเห็นด้วยกันกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก นะครับ การเห็นด้วยกันกับพระเจ้า การยอมจำนนต่อพระเจ้าอนุญาตให้พระเจ้าเปลี่ยนการให้คุณค่าของเรา โอเค มันคือการเติบโตขึ้นในพระคุณของพระเจ้า บางพื้นที่ในชีวิต ที่ ที่เรา สำหรับคนหนึ่งคน เช่น พี่ยี บางพื้นที่ของพี่ยี พี่ยีมีระบบการให้คุณค่าเหมือนกันกับพระเจ้าได้ง่ายกว่าบางพื้นที่ในชีวิตของผมทั้งๆที่เป็นเรื่องเดียวกัน เราจำเป็นจะต้องเติบโตขึ้นในการเรียนรู้ ที่จะเห็นคุณค่าแบบเดียวกันกับพระเจ้า และสิ่งนี้เกิดขึ้นได้เมื่อเวลาที่เราเราเรามีการสามัคคีธรรมและเราใช้ชีวิตอยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้า เราเปลี่ยนตัวเราเองไม่ได้ เราเปลี่ยนระบบการให้คุณค่าของเราไม่ได้ เป็นการงานของพระเจ้า เป็นพระคุณของพระองค์ ตาปกติตัวก็สว่าง เราดำเนินชีวิตอยู่ในความสว่าง ผู้คนกินผลของความสว่าง ดังนั้นเราปรารถนา เราปรารถนาที่จะมีการให้คุณค่า มีการให้ความสำคัญเหมือนกันกับพระเจ้าในทุกพื้นที่ของชีวิต ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าเป็น และพระองค์ปรารถนา ส่องสว่าง ในชีวิตของเราและผ่านชีวิตของเราออกไปยังผู้คน เห็นด้วยกันกับพระเจ้า ตาของท่านปกติ ตัวก็จะสว่างด้วย ขอบคุณพระเจ้าครับ เดี๋ยวจะรีบแก้ไขไมโครโฟนอย่างรวดเร็วที่สุด พระเจ้ารักคุณครับ